ครับวันนี้ก็ตีสี่แล้วนะครับวันนี้สิออกไปเก็บเห็ด นะมีนัดไปตีห้า มีนัดกับทีมงานให้จะไปตีห้านะครับเดินทางประมาณจะเกือบชั่วโมงนึง เบิ่งว่า ผู้ใดสิไปถามผู้ใด เก็บเห็ดตั้งแต่ตีห้า ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง นี่ดันทุลังก็ได้มา ไต่เห็ดน้องเจ้านะครับ ตื่นแต่ตีสามครึ่ง ออกจากบ้านตีสี่ มาหอดหมองเก็บเห็ดตีห้า ไต่ไฟหา จนเดี๋ยวนี้ หกโมงกว่าแล้วยังบ่ทันได้เห็ดอยู่ นะครับบ่แปลกใจว่าเป็นอย่างเขาคือขายแพง นะครับมันหายาก ขนาดใส่ไฟซองหายังบ่มี ยางมาหลายโคกหลายดอนแล้วเนาะขึ้นภูขึ้นมาจนถึงฮอดหลังภูแล้ว ยังบ่ทันได้อยู่ ฝากซุ่มซื้อเห็ดกินนะครับ เขาขายโลละสามร้อยสี่ร้อยก็บ่ต้องจมนะครับถ้าอยากซื้อกินเลย นะครับ เพราะว่า มันหายากอีหลี เป็นยางเป็นชั่วโมงแล้วตั้งได้เห็ดพอดอกอยู่ เมื่อย จน เก้าโมงแล้วนะครับ ผมก็ได้เห็ดตอนนี้ เบิ่งเอา นะครับ คือกินกันอยากกินกิโลห้าร้อยประมาณกินก่อน งั้น คนเจ็บหลาย นะครับเก็บกันครับ หัวลูกหมูใหม่ที่จะหาเก็บเห็ด มีผู้ใดใด ได้เห็ดยัง ฮะ ให้มีอีกดอก โอ้ยเศร้าเมื่อยสำนีก่อนครับ มันจะอวยกลับแล้ว มีแต่คน เห็ดบ่มี
จะใส่ปลาหยังจริงอ่ะ บ้าหลายคือหยังบ่อนบางหันแม่บ่ได้ก้นเอาอยู่โน่นนั่น หลายกระโดด แม่ก็บ่บอกข่อยบางหันบางทีเฮาลงมาโน่นความน้ำแม่ ก้นเอาอยู่หันได้ละเมื่อวาน
มีแต่คนหลายกว่าเห็ด
งามกระโดดนั่นบ่บอกข่อยหนูโลนั่น โลที่เฮาอั่น โลที่เฮาลงมานั่นแหม่ งามคือหยังมีแต่ปลาจริงตัวนี้
เอาเพื่อสิหาได้แต่ละดอก คนหลายกว่าเห็ด มันก็อวยเริ่มอวยกลับแล้ว แล้ว นี่แหละเห็ดละโงกหน่อย ผมก็พ่อพี่น้องก็พ่อ ใครนี่นี่ หายากครับ มันก็พอสามดอก ห้าดอก นะครับ กำลังสิกลับก็เริ่มพอกัน โอ้มันหายากแท้ๆเห็ดนี่ อึ๊บโอ้ดอกขึ้นสีเน่า ดอกนี้เน่า ได้ หนึ่งเสียได้ ได้ หมดแล้ว
นี่อันที่จังแมนเห็ดเอง
เอาให้เพิ่นหมดรถ ต้องมาจักแข็งกันเลย
จงเห็ดหยัง
เรียกเขาตั้งมั่ม
โอ้ยเว้าแต่จากหัวเนาะอันที่ไล่สิให้เพิ่น
อันนี้ก็ถิ่มด้วยเนาะ
เอาชิมเอาชิม
เก็บมาอันนี้เด็กกินได้บ่นี่
บ่
คนซ้อนเด้
แล้วก็ได้เห็ดละโงกอยู่เด้อ
เออแม่ก็งงดอก
เลือกทีมเลือกทีมร้ายกว่าติ
ว่ามันนี่มันบ่แม่น
เก็บใส่ตาก่อนขั้นแรกกันนะ
เก็บมา อันนี้แม่นบ่
เอาเห็ดเด็ดออกมาก็สิปาดให้
เป็นสนามเขายายกี่มันเขาเจ้าขายฮอดก๋วยเตี๋ยวนี่นี่ ขายก๋วยเตี๋ยวขายซุแนวอยู่นี่
ขายก๋วยเตี๋ยวให้ซุ่มเจ็บเห็ดน่ะ
เออ ขายอยู่นี่บ่ขึ้น
ปานนั้นติ
โอ้ยก็ปานนั้น